สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น 14 ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ทรงเปิดงาน เทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย จัดโดยมูลนิธิชัยพัฒนา และบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ระหว่างวันที่ 10 ถึง 23 กันยายน 2568 เพื่อประชาสัมพันธ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดให้เป็นที่รู้จัก ทั้งนี้ในปี 2547 ได้พระราชทานพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนา ศึกษาและทดลองปลูกต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอลิเฟราจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อผลิตน้ำมันเมล็ดคาเมเลียในประเทศ ให้คนไทยได้บริโภคน้ำมันที่มีคุณภาพ และสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับราษฎรบนพื้นที่สูงในภาคเหนือ ที่สำคัญคือฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้บริเวณต้นน้ำตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างเกื้อกูล โอกาสนี้ทรงปรุงเมนูแป้งฟิโลสอดไส้ชีส ทอดน้ำมันเมล็ดคาเมเลียเสิร์ฟกับโยเกิร์ตน้ำผึ้งทั้งนี้น้ำมันเมล็ดคาเมเลียมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดตีบ โรคอัมพาต โรคความดันโลหิต โรคเบาหวานและโรคหัวใจ และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ทนความร้อนได้มากกว่า 200 องศาเซลเซียสทำให้ประกอบอาหารได้หลากหลายวิธี ปัจจุบันได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ใช้ตราสัญลักษณ์อาหารรักหัวใจ ในสินค้าน้ำมันเมล็ดคาเมเลียภายใต้ตราพัดพัด แล้วทอดพระเนตรเมนูอาหารจากร้านค้าที่เข้าร่วมงาน ซึ่งทุกเมนูปรุงจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย จากนั้นทอดพระเนตรสินค้าจากร้านพัดพัดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ผ้าไหมย้อมสีจากเปลือกขนชาน้ำมัน จากกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายโครงการศูนย์การเรียนรู้ด้านหม่อนไหมแบบครบวงจร มูลนิธิชัยพัฒนาอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ และอาหารจากร้านดังระดับมิชลิน ที่รังสรรค์เมนูจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังกูเม่มาร์เก็ตชั้นจี ทอดพระเนตรเทศกาลต้นทางผืนป่าปลายทางน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย อาทิการเดินทางของต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอลิเฟราสู่การสร้างผืนป่าและรายได้สู่ราษฎร คุณประโยชน์มหัศจรรย์ของน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย สีธรรมชาติจากผืนป่า สร้างคุณค่างานหัตถกรรม และทศวรรษแห่งความร่วมมือ สู่ความสำเร็จอีกก้าวในวันนี้ ในปีนี้มีการจำหน่ายน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลียในโอกาสครบ 10 ปีแห่งความร่วมมือ ได้จัดทำผลิตภัณฑ์พิเศษ ครีมอาบน้ำและสบู่พัดพัดคาเมเลียโอลิเฟรา and Cocoa Butter นำเสนอผ่านแบรนด์บัตเตอร์แบร์เพื่อให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ รวมถึงร้านอาหารจากร้านระดับมิชลิน ที่รังสรรค์เมนูจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย การปรุงอาหารด้วยน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดจากเชฟของแผนกยูฮันวีคุกที่ปรุงอาหารสดจากวัตถุดิบพรีเมียมในกูเม่มาร์เก็ตและทอดพระเนตรร้านค้า ร้านอาหารในพื้นที่เอ็มมาร์เก็ต ผู้สนใจสามารถซื้อน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดได้ในราคาพิเศษ เมื่อซื้อครบทุก 500 บาทรับ 1 สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลตั๋วเครื่องบิน สายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ 5 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่งสำหรับเดินทางภายในประเทศ